ครับ
และแน่นอนเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ธนาคารก็ต้องมาร่วมรับผิดชอบด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
ครับ
กฎเกณฑ์นี้ถึงได้ออกมานะคะซึ่งตอนนี้ค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยเตรียมประกาศหลักเกณฑ์ร่วมรับผิดชอบความเสียหายเพิ่มเติมนะคะหลังจากพรก.มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฉบับที่ 2 บังคับใช้ไปแล้วเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาสาระสำคัญก็คือสถาบันการเงินรวมไปถึงผู้ประกอบธุรกิจบริการการชำระเงินผู้ให้บริการโทรคมนาคมผู้ให้บริการสื่อสังคมออนไลน์และผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลต้องยกระดับดูแลลูกค้าและมีส่วนร่วมรับผิดชอบความเสียหายของลูกค้า ล่าสุดอย่างที่บอกค่ะธนาคารแห่งประเทศไทยแจ้งว่าเตรียมที่จะออกประกาศกำหนดมาตรการคือเพิ่มเติมนะคะในเดือนพฤษภาคมมีอะไรบ้าง ห้ามแนบลิงก์ผ่าน SMS หรืออีเมลที่เสี่ยงต่อการถูกหลอกลวง 1 โทรศัพท์ 1 ผู้ใช้งานแอป Mobile Banking ไม่อนุญาตให้ใช้แอป Mobile Banking หากโทรศัพท์นั้นมีแอปเสี่ยงแล้วก็ต้องสแกนใบหน้าหากโอนยอดเงินเกิน 50,000 บาท ซึ่งอันนี้เป็นการออกมาตรฐานนะคะให้การบริการของสถาบันการเงินและผู้ให้บริการเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะคะ ซึ่งหากสถาบันการเงินละเลยมาตรฐานที่กำหนดอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะต้องร่วมกันรับผิดชอบค่าเสียหายค่ะแต่ถ้าประชาชนโอนเงินให้มิจฉาชีพเองก็ต้องรับผิดชอบเองเช่นกันค่ะ
โอนเองหลาย ๆ ครั้งที่เราเห็นเป็นเคสหลอกลวงให้ลงทุน หลอกให้รัก บางครั้ง 3 เดือนค่อยรู้ตัว บางครั้งปีหนึ่งค่อยรู้ตัว เพราะฉะนั้นถามว่าจะมีกรณีแบบไหนที่ประชาชนจะต้องรับความเสียหายเอง จะเป็นกรณีที่อาจแจ้งช้า รู้ตัวช้า แจ้งช้าเงินไปหมดแล้ว หรือว่าแม้ว่าจะแจ้งเร็วก็ตาม แต่บางครั้งเงินมันไปเร็วกว่านะคะ ทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนพยายามจะกั้นให้ แต่เวลาเราโดนหลอกเองอ่ะมันคนมากั้นได้ค่อนข้างยากนะคะ มันก็จะมีเคสแบบนี้แหละที่ประชาชนก็น่าอาจจะต้องรับผิดชอบความเสียหายเองค่ะ
สิ่งสำคัญที่หน่วยงานภาครัฐเน้นย้ำมาตลอดนะคะคุณผู้ชมไม่กดลิงก์ที่ไม่น่าเชื่อถือนะหลีกเลี่ยงการเปิดเผยข้อมูลสำคัญและตรวจสอบธุรกรรมเงินในบัญชียังอยู่ครบยังอยู่ดีไหมนะคะคอยดูแล
ค่ะ
ครับ
มันบ้างเปลี่ยนรหัสบ้างอะไรบ้างนะคะอัปเดตมันอยู่เสมอนะคะแล้วก็ต้องรู้เท่าทันไม่หลงเชื่อง่ายๆนะคะเพราะมีข้อมูลล่าสุดออกมาแบบนี้ภัยไซเบอร์ในไตรมาส 1ของปีนี้มีประชาชนถูกหลอกดูดเงินไปกว่า 5,000 ล้านบาทแล้วนะคะ
ซึ่งถ้ามันเป็นการลักษณะว่าเขาแฮ็กบัญชีเราเขามาแบบ random หารหัสจากเราหรือว่าตั้งแอปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเข้าใจได้แต่ว่าสำหรับบางกรณีเนี่ยเป็นลักษณะของการแบบหลอกให้รักอ่ะ
ค่ะ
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 โอนไปให้เขาอ่ะได้
โอนให้เองอ่ะ
romance scam อย่างเงี้ยนะก็ต้อง
น่าห่วง
มีวิจารณญาณเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคิดทบทวนดีๆกันด้วยก่อนจะโอนเงินนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ